สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูในส่วนของตัวกระบะนะครับ ที่แบบว่าผ่อนน้อยกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ดาวน้อยกันด้วยราคาก็แบบพิเศษพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากรู้แล้วว่าเป็นรถอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับรถที่ผมจะมาทุกท่านนะครับ ในรีวิวคันนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัว Toyota Vigo Champ นั่นเองนะครับ คันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็น VIGO Champ PRERUNNER SmartCab E นะครับ ที่แบบว่า สวยกันทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งโครเมียมที่มีมาให้รอบคันนะครับ จมูกระบายความร้อนนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ที่ไว้สำหรับดูเส้นขอบถนนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ที่ลงล้อแม็กของโวลมาด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ลงยางโยโกฮาม่ามาด้วยนะครับ ในส่วนของตัวข้างรถนะครับ ก็มีในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ นี่มือจับโครเมียมนะครับ แล้วก็ที่กันรอยนั่นเองนะครับเอ่อกันสาดฝนครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงด้านหลังมาด้วยให้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่สัญลักษณ์นะครับ Prerunner นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะครับ Vigo Champ E Prerunner นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะครับ ว่าสภาพภายในของเขาเป็นไงกันนะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo ด้วยนะครับ ก็จะมีความดุดันพิเศษกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวแคลิกสีเงินนะครับนี่สภาพก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ แต่ก็คือไม่ได้ช้ำจนน่าเกลียดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายคล้ายๆเหมือนผ้านั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้ก็ติดเครื่องเสียงเพิ่มเติมมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวลำโพงนะครับ เบาะเขาครับเป็นเบาะ สีเบรดนั่นเองนะครับ เพิ่มห้ามเพิ่มทำให้ตัวรถดูสว่างขึ้นนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ ที่เป็นลักษณะสี่ก้านแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค นะครับ รถคันนี้นะครับก็วิ่งมาอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าภายในภายนอกจะดูแต่งเต็มยังไงนะครับ ภายในก็คือสภาพเดิมๆกันทีเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็แอร์เย็นมากเลยนะ ตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับภายในนะไม่ได้อันนี้คือไม่ได้โม้เลยนะ ได้ยินเสียงลมกันใช่ไหมเนี่ยนี่คือสภาพแอร์ที่กำลังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ สู้กับแดดข้างนอก บอกไว้เลยคือเย็นมากกันทีเดียวนะครับแอร์ยังเย็นอยู่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางจะตกแต่งไปด้วยตัวเมทัลลิกสีเงินนะครับ ตัดกับตัวสีเทาๆตรงนี้นั่นเองนะครับทำให้ตัวเครื่องเสียงตรงนี้ดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับ เครื่องเสียงนะครับก็สามารถใส่ได้ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็แอร์สามารถปรับได้สี่ระดับนั่นเองนะครับ เกียร์นะครับเป็นห้า speed นะครับ เกียร์ R อยู่หลังเกียร์ห้านะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ โอ้ยพูดเร็วไปหน่อยสำลักนะ คันนี้นะครับก็ได้รับการตรวจเช็คนะครับจาก Google Inspection มาด้วยนั่นเองนะครับ ตัว Google Inspection ตัวนี้นะครับก็เป็น การันตีนะครับ report นะครับรายงานตรวจสอบนะครับเช็คสภาพรถยนต์ภายใต้การดูแลของสมาคมประเมินสภาพรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนของตัว คิว อาร์ code นะครับขึ้นให้นั่นเองนะครับว่า รถคันนี้ ตรวจสอบอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับ แล้วก็มีกี่ดาวนะครับ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่า คิว อาร์ code ที่ผมให้สแกนเนี่ยเป็น คิว อาร์ code ของทาง Google Inspection เลยนะ ไม่ใช่จากทางผมนะครับ ทางลูกค้าสามารถสแกนดูเช็คสภาพรถคันนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าราคาพิเศษแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจตอนนี้นะครับดาวก็น้อยผ่อนก็น้อยนะคือแบบรับกันไปเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับ เราจะมีสามขั้นตอนในการทำความสะอาดนะครับหนึ่งนะครับ เราจะใช้น้ำยานะครับฆ่าเชื้อนะครับเช็ดตามซอกตัวรถนะครับทุกมุมเลยนะครับสองนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัว โอ ทู Spray นะครับปรับสมดุลกลิ่นในรถนะครับให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับแล้วก็ตัว โอ ทู Spray ตัวนี้นะครับเอ่อไม่ได้ผลิตมาจากเคมีนะครับผลิตมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับเราจะใช้แสง ยู วี ซี นะครับฆ่าเชื้อภายในรถอีกทีนะครับสามขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำทั้งรถเข้ามาและก็ก่อนส่งมอบนั่นเองเรียกได้ว่าปลอดภัยได้เลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวโรคหรือแบคทีเรียติดอยู่ในรถแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัว Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าได้ชุดแต่งรอบคันก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับราคาพิเศษผ่อนก็น้อยอีกนะครับไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Vigo Champ คันนี้นะครับก็สามารถ สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับทางช่องทางไลน์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมใน description นั่นเองนะครับก็สามารถไปคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับอยากจะติดตามในช่องทาง Facebook นะครับก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับช่องทาง Facebook นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด See First ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ